안녕 친구들 nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมา reaction เพลงใหม่ Stray Kids กันนะทุกคน ก็ Stray Kids comeback แล้วนะฮะ ชื่อเพลงว่า Case143 ต้องอ่านภาษาเกาหลีหรือภาษาอังกฤษหรือยังไง แต่แบบเฮ้ยดูมันสดใสอะดูภาพปกมันดูความสดใสแต่แบบก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะทุกคนก็วงหลักของฉัน comeback ทั้งที ฉันจึงต้องมา react นะฮะทุกคนมาเริ่มกันเลย react กันเลย ตกใจ อะไรอะ ดังไปไหมอุ้ยตัวการ์ตูน อุ้ยฟิลิก
사건 발생 잊지 못할 사건 치명적인 매력에 홀라딱 빠져
ลิโน
가는 넌 출처가 없는 문제야 풀어야 할 숙제야 Can I be your boy?
อุ้ยหล่ออ่ะมีจะงอยน้อยด้วย มันมีเหมือนกันไหมมีเหมือนกันได้ไหมมีเหมือนกันได้ไหม อุ้ยฮยอนจินหล่อมากฮยอนจินหล่อมาก โอ้ชุดดีชุดดีมาก น้องซึมินน้องซึมินน่ารักมากไอเอ็นเหรอยิงไปเลยจ้า
Why do I keep getting attracted? 자석같이 끌려가 I cannot explain this reaction. 이거밖에 1, 4, 3.
เสียงฟิลิกดีมาก หล่อหล่อมาก หล่อมาก โอ้แหวกไปไหนเอ้ย แหวกไปไหนคะคุณพี่ เธอฉันเป็นหล่อมาก ทุบอีกค่ะฟาดอีกเลยค่ะ โอเคจ้ะ อุ้ย ลูกเรือไอเอ็นบอ โอ้ฮยอนจินหล่อมากอุ้ยชุดนี้ดีมากชุดนี้ดีมาก
Why do I keep getting attracted? 자석같이
รัก
I cannot explain this reaction. 이거밖에 1, 4, 3.
อุ้ย น่ารักมาก
I cannot explain this emotion. 1, 4, 3, I love you.
나의 모든 상태 지금 위기 너의 모습 ain't no false 나의 속마음 다시 repeat.
อุ้ย อุ้ย นี่โลกสดใสมาก
Can I be the one? Yeah, I'll be the one. 무모하게 도전해 오그라지는 표현 머릿속이 띵하고 무감정한 소절
Moving, I'm on my way. Why do I keep getting attracted? 네 모습만 떠올라. I cannot explain this
รอค่ะ <laughs> อุ้ยตกกระจาย
Why do I keep getting attracted? 자석같이 끌려가.
Oh my god อะไรกันเนี่ย
이것도
โอ้ โอ้
Yeah, 난 너에게로 지금 출발합니다. But
เออ ถ้ารู้จอไปเลยสิครับผัวขา
Explain this emotion.
ทุกคน ดี ดี ดีค่ะ ดีค่ะทุกคน เธอ ฉันแบบอึ้งไปเลยอ่ะ เพราะแบบ Stray Kids หรอ นี่ฉันฟังเพลง Stray Kids อยู่หรือเปล่า เพราะว่ามันมีความแบบเปลี่ยนสไตล์ไปเลยอะทุกคน คือแบบนี่ Stray Kids หรอ แต่คือก็ยังมีความแบบกลิ่น Stray Kids ติดอยู่ในนั้น ก็มีความตึงตังอยู่ มีความแบบตึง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 แบบฟาดฟาดอยู่อะไรเงี้ย แต่ก็มีความว่าเหมือนแบบไม่ได้เป็นเพลงที่แบบตึงตังจ๋าฟาดจ๋าหรือรุนแรงเหมือนเพลงแบบก่อนๆ เพลงมีความแบบ fresh fresh นิดนึง มีความสดใสสดใสนิดนึงทำให้รู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยนะ คือแบบเป็นเพลงที่ costume คือดีมาก ฉันชอบ costume แบบตอนที่เป็นคุณตำรวจแล้วก็กางเกงสีน้ำตาลมาคือหล่อสุดนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความแบบว่าไม่รู้นะคิดไปเองไหมนะ แต่เขามีความว่าเหมือนยังเอาชุดจากเพลงเก่าๆมาใส่ให้รู้สึกแบบฉันยังเป็น Stray Kids นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนแบบไม่รู้นะว่าเจตนาเขาคืออะไรอ่ะ เพราะว่ามันแบบเรารู้สึกว่าเขามีการเอาชุดเพลงแบบ Thunderous มาใส่ด้วยอะไรเงี้ย ที่มีความรู้สึกเหมือน Thunderous อะนะทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบว่าเขาตั้งใจ หรือยังไง หรือแบบ feel เหมือนแบบมาว่าแบบว่า เฮ้ย ลุคฉันตอนเป็นแบบ Thunderous ขอลาไปก่อยนะจ๊ะ อะไรอย่างนี้ มาเจอกับฉันลุคใหม่ที่มีความเป็น คุณตำรวจ <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่แบบ ทุกคนดีหมด อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปดูคลิป ได้ไปดู MV เอง แล้วก็แบบว่า ชื่นชมเองอะไรเองนะทุกคน แต่อื่นใดคือแบบลีโนหล่อมาก ลีโนหล่อมาตลอด และฉัน love ลีโนมากๆนะฮะ โอเค ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับ กับการ react เพลงใหม่ของ Stray Kids นะครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า Case 143 นะฮะ ฝากเพื่อนๆไปดูติดตามนะครับ Stray Kids กันด้วยนะครับ ไปปั่นวิวกันด้วยนะจ๊ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย
나의 모든 상태 지금 위기. 너의 모습 ain't no false. 나의 속마음 다시 repeat.